สวัสดีครับ ผมจะมาสอนเพลง มหัศจรรย์กัญชานะครับ เริ่มจาก แหลกนะครับ ก็คือจะบอดมาก่อน แล้วก็มามีเสียงตรงที่ช่องที่แปดนะครับ นี่นะครับ ผมจะจับเป็นช่อง สิบ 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 นะครับ เหมือนคอร์ด F ตรงนี้นะครับ แต่ว่าจะให้ดังเฉพาะเส้นที่หนึ่ง โอเค แล้วก็ แปด เอ้ย สิบ แปด ตบไปสิบ แล้วก็ดึงมาแปด สิบ แล้วก็แปด นี่นะครับ ต่อไป ผมก็จะจับเป็นแบบ เอ่อ คอร์ด G minor แต่แหลกเหมือนเดิมนะครับ ก็คือเสียงจะมาดังที่ช่องที่สิบ นี่ครับ แล้วก็สิบ เอ็ด สิบ ตบไปสิบเอ็ด แล้วก็ดึงมาสิบ สิบสอง สิบเอ็ด ต่อไปสิบสาม สิบ สิบ สิบสาม สิบ รูดไปสิบสาม แล้วก็ดีดสิบสามอีกทีหนึ่ง แล้วก็จะวนมาใหม่นะครับ สิบสาม สิบ สิบสาม แล้วก็ P bending นะครับ ครึ่งเสียง คืนเสียงลงมาแล้วก็สิบ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ <laughs>